ถ้าใครอยากรอด Squid Game ต้องดูคลิปนี้ สวัสดีครับน้องๆ พี่น็อต Math Magic นะครับ วันนี้พี่จะมาเปิดเผยความลับทางคณิตศาสตร์ของซีรีส์ชื่อดังอย่าง Squid Game ครับ ในคลิปนี้นะครับ พี่จะมีการ spoil Squid Game แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ คือจะมาอธิบายว่าเกมเกมหนึ่งใน Squid Game เนี่ยเล่นยังไงนะ ถ้าใครที่ไม่อยากรู้จริงๆนะยังไม่ได้ดูก็ไปดูให้จบก่อนแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้นะครับ เกมเกมนี้นะครับเป็นเกมเดินข้ามสะพาน โดยสะพานเนี่ยเป็นสะพานที่พื้นทำด้วยกระจกนะครับและแต่ละก้าวที่เราเดินออกไปเนี่ยกระจกจะมีอยู่2บานให้เราเลือกเหยียบ แผ่นหนึ่ง เป็นกระจกนิรภัยที่รับน้ำหนักได้ อีกแผ่นหนึ่งเป็นกระจกธรรมดาเหยียบ ถ้าเกิดเราไปยืนบนนั้นปุ๊บมันจะแตกแล้วก็ตกลงไปข้างล่างตายเลยนะครับ โดยเรามองไม่ออกนะสองกระจก2แผ่นนี้มันเหมือนกัน เราไม่รู้ว่าแผ่นไหนเป็นแผ่นไหน การจะข้ามสะพานไปได้ มันมีกระจกให้เราข้ามทั้งหมด 18 ก้าวนะครับ พูดง่ายๆก็คือมีกระจกทั้งหมด 18 คู่ นะที่เราต้องเลือกเดินไป โดยผู้เล่นเนี่ยมีทั้งหมด 16 คน ที่จะต้องข้ามสะพานนี้ตามลำดับที่กำหนดไว้แล้วตั้งแต่อันดับที่ 1 ถึงอันดับที่ 16 นะครับ โดยเดินตามกันไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนข้างหน้าเขาเลือกก้าวนะเลือกกระจกที่ถูกเราก็แค่เดินตามเขาไปเท่านั้น เอ๊ะ อย่างนี้น้องๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้มันไม่แฟร์เลย ใครเริ่มก่อนนี่คือโชคร้ายสุดๆถูกไหมเพราะว่าต้องเปิดทางเดาเยอะแยะไปหมดนะครับ กว่าจะรอดได้ แต่คนหลังๆนี่ ได้ผลประโยชน์จากคนแรก เพราะว่าเดินตามกันไปก็พอได้ถูกไหมนะครับ สงสัยไหมว่าโอกาสรอดของผู้เล่นแต่ละคนตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้ายเนี่ยแต่ละคนมีโอกาสรอดเท่าไหร่ในเกมนี้นะแล้วคนไหนที่เริ่มจะมีโอกาสรอดมากกว่า 50% ละนะครับ เดี๋ยววันนี้ในคลิปนี้พี่จะมาคิดให้ดูว่าโอกาสรอดของคนแต่ละคนเป็นเท่าไหร่กันบ้าง ก่อนจะไปคิดนะครับ เรามาสมมุติกันก่อนว่าในเกมเกมนี้ผู้เล่นทุกคนเดินตามลำดับขึ้นไปบนสะพาน ไม่มีการสลับที่กัน และไม่มีการเล่นตุกติกผลักกันให้ตกลงไปมั่วๆอย่างนั้นไม่มีนะครับ สำหรับผู้เล่นคนแรกนะครับ เขาจะต้อง ทำยังไงถึงจะรอดไปได้ เขาจะต้องเดาแต่ละก้าวให้ถูกหมด 18 ก้าวนะ แต่ละครั้งที่เขาเลือก ในแต่ละก้าวเนี่ยโอกาสถูกมัน 50-50 ถูกไหมก็คือเศษ1ส่วน2ต้องทายถูก 18 ครั้งติดต่อกันก็คือเศษ1ส่วน2คูณกัน 18 ครั้ง หรือคือ1ส่วน2ยกกำลัง 18 นั่นเอง โอ้โห ซึ่งเป็นแบบเลขที่น้อยมากๆนะ มันคือประมาณ 0.0000038 เรียกว่าในความเป็นจริงแล้วแทบไม่มีโอกาสรอดเลยนะครับ คนแรก อ้าว แล้วความเป็นไปได้ที่จะรอดของคนต่อๆมาทำยังไง คนที่2 มันก็ขึ้นอยู่กับคนแรกถูกไหมมันมีหลายกรณี ถ้าคนแรกผ่านไปได้ทั้งหมดเลย เขาก็แค่เดินตามคนแรกตามรอยไปก็รอดแล้ว แต่ถ้าคนแรกไม่ผ่านนะ เขาอาจจะตกลงไปตั้งแต่ก้าวแรกก็ได้ ยังเหลืออีกตั้ง 17 ก้าวที่คนที่ 2 จะต้องเดาให้ถูก ถ้าคนแรกตกไปในก้าวที่ 2 ก็จะเหลือเท่าไหร่ 16 ก้าวที่เขาต้องเดาถูกไหมเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราต้องคิดเอาความเป็นไปได้ของทุกกรณีนี้มารวมกัน ซึ่งมันชักจะยุ่งเหยิงนะแล้วยิ่งคนที่ 3 มันก็ขึ้นอยู่กับคนแรกกับคนที่ 2 อีก คนที่ 4 ก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันดูคิดยากนะ แค่คิดก็เริ่มจะปวดหัวพี่ว่านะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนวิธีเปลี่ยนมุมมองของปัญหา ให้กลายเป็นปัญหาที่ง่าย เข้าใจง่าย คิดก็ง่าย ไม่ว่าจะมีผู้เล่นกี่คนกระจกกี่บานก็คิดได้ครับ เรามาลองเริ่มกันจากปัญหาง่ายๆก่อนไหมครับ สมมุติว่ามีผู้เล่นแค่ 3 คน ที่จะต้องก้าวข้ามกระจกแค่ 3 ก้าวเท่านั้น เพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ตามรูปนี้เนาะผู้เล่นเริ่มฝั่งนี้ มีกระจกทั้งหมด 3 ก้าวแต่ละก้าวมี 2 ทางเลือกนะ แล้วก็ข้ามไปฝั่งนี้ ในเกมเกมนี้เนี่ยไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงก็ตาม มันจะต้องมีการตัดสินใจเลือกกระจกทั้งหมดแค่ 3 ครั้งเท่านั้น ครั้งแรกก็คือตอนที่คนแรกก้าวมาที่กระจกก้าวแรกเนาะเขาต้องเลือกนะครับ ต่อมา ครั้งที่ 2 การตัดสินใจก็คือตอนที่จะกระโดดไปที่กระจกก้าวที่ 2 และสุดท้ายก็คือตอนกระจกคู่สุดท้ายนะครับ มีการตัดสินใจแค่ 3 ครั้งเท่านั้น ซึ่งผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ในแต่ละครั้งเนี่ยก็คือเลือกผิดกับเลือกถูกนะมันไม่สำคัญจะเลือกอันซ้ายอันขวาสำคัญผลลัพธ์เนี่ยสำคัญขึ้นอยู่กับว่าเลือกผิดหรือเลือกถูกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเขียนไว้ให้ดูเลือกถูกจะใช้เครื่องหมายถูกเนาะเลือกผิดใช้เครื่องหมายกากบาทนะครับ พอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บ ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ของการเลือกผิดเลือกถูกเนี่ยนะมันมีทั้งหมดเกิดขึ้นได้ทั้งหมด 8 แบบถูกไหมยกตัวอย่างเช่น แถวบนสุดนี้ก็คือการเลือกผิดทั้ง 3 ครั้งเลย แถวต่อมาเลือกผิดกระจก 2 อันแรกแต่อันสุดท้ายเลือกถูกนะครับไล่กันไปเรื่อยๆจนถึงอันสุดท้ายก็คือกรณีที่เลือกถูกทั้ง 3 อันนะครับ ซึ่งพอเรารู้ผลลัพธ์ทั้ง 8 แบบนี้แล้วเนี่ยในแต่ละแบบเราสามารถบอกได้เลยว่าจะมีใครรอดบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันแรกสุดแถวบนสุดนี้ แปลว่าคนที่ 1 มาก้าวแรกก็เลือกผิดแล้วเขาก็ตกลงไปตาย ต่อมาคนที่ 2 เดินมา คนที่ 2 ก้าวแรกเขามันเหลือกระจกอยู่บานเดียวแล้วถูกไหมเพราะอีกบานหนึ่งมันแตกไปแล้ว เขาก็เลือกเดินมาที่ก้าวที่ 1 ได้ แล้วเขาต้องตัดสินใจตรงก้าวที่ 2 แต่ปรากฏว่าเขาเลือกผิดอีก เขาก็ตกลงไปตาย คนที่ 3 เดินผ่านก้าวที่ 1ก้าวที่ 2 มาแล้วต้องเลือกตรงก้าวที่ 3 แต่เลือกผิดก็ตกลงไปตาย เพราะฉะนั้นในกรณีแรกนี้ ไม่มีใครรอดนะ ต่อมาลองมาดูอีกสักกรณีสมมุติว่าเป็นกรณีนี้ละกันกรณีรองท้ายนะครับถูกถูกแล้วก็ผิดแปลว่าอะไรมันแปลว่าคนแรกเนี่ย ก้าวไปที่กระจกก้าวแรกเลือกถูกก้าวที่2ก็เดาถูกแต่ก้าวที่3เดาผิดตกลงไปตายอย่างนี้แสดงว่าคนที่2คนที่3เนี่ยก้าวแรกก้าวที่2ไม่มีปัญหาก้าวที่3มันเหลือกระจกอยู่บานเดียวแล้วเพราะอีกบานนึงมันแตกไปแล้วเขาก็ผ่านได้เพราะฉะนั้นในกรณีนี้2กับ3ผู้เล่น2คนนี้ รอดผ่านไปได้ นะครับ กรณีสุดท้ายนี่คือคนที่1เดาถูกทั้ง3ครั้งเลยก็คือรอดทุกคน ถูกไหมอันนี้คือรอดทุกคน นะครับ สิ่งสำคัญจากตารางนี้จะเห็นได้ว่าโอกาส ที่แต่ละกรณีใน8กรณีนี้จะเกิดขึ้น มันเท่ากันทั้งหมด นะเหมือนกับเวลาเราโยนเหรียญหัวก้อยโอกาสที่มันจะออกหัว3ครั้ง กับโอกาสที่มันจะออกก้อย3ครั้งมันเท่าๆกันทั้งหมดวิธีเดียวที่คนแรกเนี่ยจะรอดไปได้นะครับคือเขาต้องเดาถูกทั้ง3ครั้งคือต้องเป็นเครื่องหมายถูก3อันนะมันมีแค่กรณีเดียวจาก8กรณีนี้นะครับเนื่องจากทุกกรณีมีโอกาสเกิดเท่าๆกันเพราะฉะนั้นโอกาสรอดของคนแรก ก็คือ เศษ1/8ถูกไหม คราวนี้คนที่2เนี่ยจะรอดได้ถ้าเกิดว่ามีการเดาผิด0ครั้ง ซึ่งคือกรณีนี้ หรือเดาผิดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเพราะว่าไอการเดาผิดครั้งเดียวนั้นคือแปลว่าคนแรกตกลงไปตายแต่เขาจะรอดเพราะเขาเป็นคนที่2ใช่ไหมครับ เดาผิดครั้งเดียวเนี่ยก็มีแถวนี้ แถวนี้แล้วก็แถวนี้ถูกไหมมีเพิ่มมาอีก3แถวรวมกับแถวล่างสุดเป็น4แถวเพราะฉะนั้นโอกาสรอดของเขาก็คือเศษ4ส่วน8หรือคือเศษ1ส่วน2นั่นเองนะครับ คนสุดท้ายสบายสุด ทำยังไงเขารอดทุกกรณีถ้าเกิดว่ามีการเดาผิด0ครั้ง1ครั้งก็ได้เดาผิด2ครั้งก็ยังโอเคเพราะว่าเป็น2คนแรกตกลงไปตายแต่ตัวเองรอดคนที่3ถูกไหมเพราะฉะนั้นทุกแถวในนี้เนี่ย มันได้หมดเลยนะครับยกเว้นแค่แถวแรกที่บอกว่าไม่มีใครรอดแค่แถวเดียวเท่านั้นอีก7แถวที่เหลือ เขารอดเพราะฉะนั้นโอกาสรอดของคนที่3จากตารางนี้มันชัดเจนเลยคือเศษ7ส่วน8นะครับ คราวนี้เราลองมาเปลี่ยนปัญหาให้มันใหญ่ขึ้นสมจริงมากขึ้นนะสมมุติว่าเรามีผู้เล่น16คน แล้วเขาต้องก้าวข้ามกระจก16ก้าวเท่าจำนวนคนเลยนะครับถ้าเรา มองดูโจทย์นี้เนี่ยมันก็จะมีการตัดสินใจเลือกกระจกทั้งหมด16ครั้งถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเขียน เป็นตารางออกมาว่าเลือกถูกเลือกผิดนะครับมันจะมีความเป็นไปได้ที่ต่างๆกันทั้งหมดเนี่ย2ยกกำลัง16แถว นะ2ยกกำลัง16แถวเยอะมากเลยนะครับคราวนี้จะมาดูกันว่าโอกาสรอดของผู้เล่นแต่ละคนเนี่ย เป็นเท่าไหร่กันบ้างนะตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้ายเลย คนแรกเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีอยู่แค่วิธีเดียวถูกไหม ก็คือแถวล่างสุดตรงนี้คือถูกหมดต้องเป็นเครื่องหมายถูกทั้งหมดเลยนะครับ วิธีรอดของคนที่2คือ แถวล่างสุดนั่นแหละคือทายไม่ทายผิดเลย กับทายผิด1ครั้ง นะครับการทายผิด1ครั้งมันเกิดขึ้นได้ทั้งหมด กี่แบบ นะการทายผิด1ครั้งเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ หลายแบบถูกไหมเราสามารถเขียนออกมาได้ก็คือเขียนยังไงก็ได้ให้มีเครื่องหมายกากบาทแค่1อันในแถวนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะทายผิดตั้งแต่ครั้งแรกเลย แล้วที่เหลือทายถูกหมด นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะผิดได้1ครั้งถูกไหมหรืออาจจะ ทายถูกครั้งแรกทายผิดครั้งที่2แล้วที่เหลือทายถูกทั้งหมดนะครับเดี๋ยวใช้สีให้ถูกเนาะ นี่ปึ๊บ หรือจะทายถูก2ครั้งแรกแล้วทายผิดครั้งที่3แล้วที่เหลือทายถูกหมด เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงวิธีสุดท้ายก็คือทายถูกหมดเลยแล้วมาทายผิด ตรงบานสุดท้ายกระจกคู่สุดท้ายเท่านั้นนะจะเห็นได้ว่ามันมีทั้งหมดกี่วิธีที่พี่จะเขียนได้ผลลัพธ์ที่มันมีกากบาทแค่แบบเดียว มันก็มีทั้งหมด16วิธีถูกไหมเพราะมันมี การตัดสินใจเลือกทั้งหมด16ครั้งนะครับมันจะผิดครั้งไหนก็ได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ไอการคิดอย่างนี้เนี่ยทางคณิตศาสตร์เขามีชื่อเรียกอยู่นะครับคือเรามีของอยู่16ชิ้น เราอยากจะเลือกมาแค่ชิ้นเดียวตำแหน่งเดียวถามว่าเลือกได้กี่แบบ นะครับทางคณิตศาสตร์เขาจะเรียกตรงนี้ปริมาณนี้ว่า16เลือก1เขียนอย่างนี้นะครับมีสูตรตายตัวอันนี้น้องๆจะได้เรียนนะครับใน บทเรียนเรื่องการนับนะครับตอนนี้สอนอยู่ใน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีที่คนที่2จะรอดได้คนที่3โอกาสที่เขาจะรอดก็คือ เลือกไม่ผิดเลยเลือกผิดครั้งเดียวหรือเลือกผิด2ครั้งถูกไหมครับไม่เกิน2ครั้งเขาโอเค ก็จะเป็น1บวก16เลือก1เหมือนที่เห็นเมื่อสักครู่นี้แล้วบวกเข้าไปอีก16เลือก2คือมี16การเลือก16ครั้งเลือกผิดตรงไหนก็ได้2ครั้งนะครับมีจำนวนวิธีเลือกกี่วิธีนะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงคนสุดท้ายคนสุดท้ายเนี่ย จะผิด0ครั้งก็ได้ผิด1ครั้งก็ได้ ผิด2ครั้งก็ได้ บวกไปเรื่อยๆจนถึงมากที่สุดเขาสามารถผิดได้ถึง 15 ครั้ง นั่นแปลว่าคนข้างหน้าเขา 15 คนตกลงไปตายหมดแล้ว เขาเหลือรอดคนเดียว ถูกไหมบวกกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็จะได้คำตอบที่เราต้องการจะหานะก็คือโอกาสรอดของแต่ละคนถูกไหมอันนี้คือจำนวนวิธีรอด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้ความน่าจะเป็น เราก็หารด้วย จำนวนแถวทั้งหมดคือ 2 ยกกำลัง 16 นะครับ ถ้าเราคิดตัวเลขออกมานะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นตารางนี้เลยนะตั้งแต่คนแรกถึงคนที่ 16 คนแรกเนี่ยโหโอกาสรอดน้อยมากนะครับ ก็คือ1ส่วน2ยกกำลัง 16 ก็คือ 0.000015 นะครับ คนต่อมาก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับนะครับ แล้วมันจะมาเริ่มเพิ่มเร็วละนะครับ ลองมาดูให้ดีตรงนี้คนที่ 8 โอกาสรอด 0.4 หรือคือ 40% นั่นเอง เฮ้ยไม่แย่มากแล้วนะ คนที่ 8 นี่คือคนประมาณกลางๆ ถูกไหมครับ มีโอกาสรอดเกือบจะถึงครึ่งละ คนที่ 9 โอกาสรอดเกินครึ่งละ นะครับ แล้วคนที่ 12 โอ้โห 96% นะครับ คนต่อมานี่คือโห 13 14 15 16 นี่คือแบบลอยตัวละ 99% ขึ้นไปนะครับ โอกาสที่จะ ไม่รอดเนี่ยน้อยมาก เพราะว่า คนข้างหน้าเขามันต้องมีเดาถูกบ้างแหละ ถ้าเดาถูกนี่ก็คือถือว่าโอกาสที่เขาจะรอดเนี่ยยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์จากการคำนวณนะครับ ในกรณีที่มีผู้เล่น 16 คน มีกระจก 16 บาน แต่ในความเป็นจริงแล้วในซีรีส์มันมีผู้เล่น 16 คน แต่มีกระจก 18 บานนะอย่าลืม เพราะฉะนั้น พี่ยังไม่บอกคำตอบตรงนี้นะครับ อยากให้น้องๆลองเอาโจทย์ข้อนี้ลองไปคิดเองดูก่อนนะ วิธีคิดเหมือนกันเลยกับที่พี่สอนมาในวิดีโอนี้นะครับ ไม่ได้มีความรู้อะไรใหม่นะ กระจก 18 บาน เอ้ย มันต้องมีการตัดสินใจเลือกทั้งหมดกี่ครั้ง ลองคิดดูนะครับ แล้วใครคิดได้ลองคอมเมนต์คำตอบไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับน้องๆ เราได้คำนวณโอกาสรอดของผู้เล่นนะครับในเกมเกมหนึ่งจากซีรีส์ Squid Game ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตอนแรกเนี่ยปัญหาโอ้โหมันดูยากซับซ้อนนะครับงงไปหมด แต่พอเราเปลี่ยนมุมมอง จากที่เราเคยไปโฟกัสที่ผู้เล่นแต่ละคน เรามาโฟกัสที่การเลือกกระจกถูกผิดในแต่ละครั้งของเกม ซึ่งมันมีจำนวนจำกัดแน่นอนนะครับกลายเป็นปัญหาที่ง่ายขึ้นนะเพราะฉะนั้นพี่อยากจะฝากไว้น้องๆคนไหนที่รู้สึกว่าเลขเป็นวิชาที่ยากนะครับ แล้วอยากจะเก่งเลขมากขึ้นนะลองมาเรียนกับพี่ที่PanyaSociety นะครับพี่จะสอนให้น้องๆมองปัญหามองโจทย์โดยใช้ความเข้าใจตีโจทย์ได้นะครับ ไม่ว่าโจทย์จะออกมาเป็นแนวไหน เราใช้ความเข้าใจเข้าไปสู้กับมัน แล้วจะทำโจทย์ได้เสมอ